สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน ch เป็นความถี่นะครับของ Baofeng A58S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Baofeng A58S นะครับ ท่านเห็น ch ไหมครับตัวนี้เนี่ยก็คือเขาซ่อนความถี่ไว้นะครับเขาไม่อยากให้คนรู้ความถี่นะครับ อย่างข้างล่างนี้เห็นไหมครับมันโชว์ความถี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นย่านความถี่ 400 นะครับ อันนี้รองรับ 3 ย่านความถี่นะครับ ย่านดำ ย่านแดง แล้วก็ย่าน 400 นะครับนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยนะครับเขาปิดความถี่นะครับ เขาไม่อยากให้คนรู้ว่าความถี่ช่อง 12 นี้มันคือตัวเลขอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูนะครับ หรือเปิด เป็นความถี่แบบข้างล่างนี้นะครับ ให้มันก็ไม่ยากนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูนะครับ เมนู
Menu.
มาเมนูนี้เลยเมนู 21 นี่ครับ อันนี้มันเป็นช่อง A นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เห็นไหมครับช่อง A ข้างล่างเป็นช่อง B นะครับช่อง B อันนี้เป็นความถี่ ข้างบนเป็นช่อง A นะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนช่อง A ให้เป็นความถี่นะครับ กดเมนูครับปุ๊บ
Menu.
เห็นไหมครับ มาเมนู ที่ 21 นะครับ เมนู ก็คือช่อง A นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ ทีนี้เห็นไหมอันนี้มันเป็น ch อยู่นะครับ เราก็กดลูกศรขึ้น มันมีอันนี้ก็คือให้มันโชว์ความถี่เป็นชื่อนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นตัวเลขนะครับเราจะให้มันเป็นตัวเลขก็มาเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
เสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นตัวเลขเราก็ดูความถี่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลข ข้างบนก็คือช่อง A ข้างล่างก็คือช่อง B นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ยากถ้าเราอยากจะโชว์นะครับ ก็อยากจะปิดนะครับ อยากจะปิดความถี่ไม่ให้คนอื่นเขารู้ว่าความถี่อะไร ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู
Menu.
อันนี้เป็นช่อง A กดเมนู กดลูกศรขึ้น ให้เป็น ch เนี่ยแบบนี้นะครับปึ๊บ
Confirm.
กด exit ออกมา ทีนี้มาข้างล่างนะครับ มา ข้างล่างให้ปิดเหมือนกันครับปึ๊บ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู
Menu.
อันนี้มันช่อง A เห็นไหมครับ เราก็เลื่อนไปช่องเห็นไหมครับช่อง B มันยังเป็นความถี่อยู่เห็นไหมครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนกดลูกศรขึ้น ให้เป็น ch เห็นไหมครับ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันนะครับปึ๊บ
Confirm.
กดออกมา เห็นไหมครับ เป็น ch หมดแล้ว ก็คือซ่อนความถี่หมดแล้วนะครับ วิธี เปิดก็เหมือนเดิมครับ ก็เข้าไปเปิดนะครับปึ๊บ
Menu.
กด ปึ๊บเราเปิดช่อง B ให้เป็นความถี่นะครับ เสร็จแล้วให้กด เมนูปึ๊บ
Confirm.
เห็นไหมครับ ง่ายๆก็ไม่ยากนะครับ วิธีเปลี่ยน ch เป็นความถี่ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งความถี่เป็นชื่อแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ อันนี้มันเป็น ch นะครับ ทีนี้เราจะเอาให้มันเป็นชื่อนะครับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับ ครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ